เรื่องนี้เนี่ยมันมาจากการที่ว่าเวลาได้เอกสารจากลูกค้าแล้วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายบางรายการที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ควรจะหักนะที่จ่ายเนี่ยแต่ว่าเขาได้จ่ายเต็มไปแล้ว ลูกค้าก็จะตอบกลับมาว่าฮะมันคือค่าอะไรทำไมอะไรคือภาษีหักณที่จ่าย เป็นสาเหตุให้ว่าวันนี้จะต้องมาเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะกิ๊กจากเพจ paseelurka ค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับภาษีตัวหนึ่งที่หลายคนฟังแล้วงงมากเลยใครที่จดบริษัทใหม่ๆเนี่ยถามบ่อยมากและสงสัยตลอด นั่นก็คือภาษีหักณที่จ่าย ภาษีหักณที่จ่ายคืออะไรแปลตรงตัวเลยค่ะ ก็คือมันเป็นภาษาไทยเลยคือหักณที่จ่ายจ่ายตอนไหนก็หักตอนนั้น นอกจากการที่เราจะรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราต้องหักณที่จ่ายแล้วเนี่ยเราจะต้องดูมูลค่าด้วยค่ะ มูลค่านั้นจะต้องมากกว่า 1,000 บาทขึ้นไป เว้นแต่เป็นค่าบริการที่เราเป็นยอดซ้ำๆถี่ๆในทุกๆเดือน เช่นค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ามูลค่าจะไม่ถึง 1,000 บาท ก็จะต้องหักณที่จ่ายค่ะ แถมนิดนึงค่ะ มีค่าหักณที่จ่ายอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องหักณที่จ่ายนะคะ ค่าขนส่งจะต้องหักณที่จ่าย 1% ค่ะ ค่าโฆษณาเราจะต้องหักณที่จ่าย 2% ค่ะ ค่าจ้างหรือว่าค่าบริการต่างๆ ต้องหักณที่จ่าย 3% ค่ะ และสุดท้ายค่าเช่าออฟฟิศค่ะ เราจะต้องหักณที่จ่าย 5% ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะไขข้อสงสัยนะคะ ให้กับผู้ประกอบการที่ชอบลืมหักณที่จ่ายนะคะ ให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โปรดฟังอีกครั้ง ภาษีหัก ณ ที่จ่าย คือค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายเมื่อไหร่ คุณจะต้องหักภาษีณตอนนั้น